ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง ไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บ เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มทางยูทูบเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาผัดกะเพรากึ๋นค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นยายจิ๋มก็สิหั่นให้มันบางๆ ซะก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่ากึ๋นเฮามันก็ตรงกลางมันสิเป็นตะเปาะเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สุกช้าค่ะ เฮาต้องหั่นเป็นแลเป็นแลซะก่อนค่ะพี่น้อง มันสิได้สุกทั่วๆ กันค่ะ เดี๋ยวมาหั่นกึ๋นให้มันแล้วก่อนค่ะพี่น้อง หั่นกึ๋นแล้วแล้วค่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิไปเด็ดกะเพราค่ะพี่น้องค่ะ กะเพราก็อยู่ข้างเฮือนนี่ล่ะค่ะพี่น้อง บ่ได้ไปเด็ดไกลดอกค่ะ งามงามกะเพราก็ได้ เด็ดกะเพรามาแล้ว ก็สิมาเตรียมกระเทียมกับบักพริกตำค่ะ เพราะว่าผัดกะเพราต้องให้รสจัดแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันจั่งแซ่บค่ะ เอา เดี๋ยวยายจิ๋มแกะกระเทียมก่อน แล้วก็สิเอาไปตำใส่บักพริกค่ะ ถึงขั้นตอนตำแล้วค่ะพี่น้อง ตำบ่ให้แหลกปานใดดอกค่ะพี่น้องค่ะ กระเทียมก็พอแตกๆ นี่แหละกับบักพริกค่ะ ตำแล้วเราก็สิไปผัดค่ะ มีกะเพราเราก็ต้องมีไข่ดาวค่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิพามาทอดไข่ดาวซะก่อนค่ะ ก่อนเราสิไปผัดกะเพราเนาะ มาทอดไข่ดาวกันค่ะ หลังจากที่เราทอดไข่ดาวแล้ว เราก็มาผัดกะเพรากันบัดนี้ค่ะพี่น้อง บักพริกกับกระเทียมที่ตำไว้ ก็เอามาผัดให้หอม แล้วก็เอากึ๋นลงไปผัดใส่กันค่ะ ปรุงรสค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลจักหน่อย ชูรสนำ คนอร์ผง ซอสน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะพี่น้อง เฮาก็ซิมเบิ่งว่าได้รสชาติเฮาแล้วบ่ค่ะพี่น้องคะ รสชาติจะไม่ตายตัวเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องปรุงจะไม่ตายตัวค่ะ แล้วแต่ไผมักเผ็ดมักเค็มส่ำใดค่ะพี่น้อง ก็ใส่เอาค่ะ สุกแล้วค่ะพี่น้อง กึ๋นก็สุกแล้ว เฮาก็ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ ปิดไฟเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ไป ไปแซ่บๆ นำยายจิ๋มค่ะพี่น้องค่ะ มาพี่น้อง มากินอาหารจานเดียวค่ะมื้อนี้ อาหารจานเดียว ผัดกะเพรากึ๋นไข่ดาวค่ะพี่น้องค่ะ กะเพรากึ๋นไข่ดาว มากินนำยายจิ๋มค่ะ เอาส้อมไว้ก่อน กินมือเดียวพี่น้อง ยายจิ๋มฮ้อนหลาย หมวกก็บ่ได้ใส่
แซ่บจ้าพี่น้อง